เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ออกวัดพลับพลาชัยมาให้ดูนะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับ แท้ทัน หลวงพ่อแดง แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกด้วยนะครับ อ่านะฮะเหรียญรุ่นนี้จะมีสองบล็อกนะครับ คือบล็อกสายฝนแล้วก็บล็อกตาราง นะครับ เหรียญนี้จะเป็นบล็อกสายฝนนะครับ บล็อกตารางก็จะนิยมกว่า หน่อยนะฮะ อ่ามาดู หลักการพิจารณานะครับ สังเกตดูความคมชัดของพื้นเหรียญเลย อย่างเงี้ยนะครับบล็อกสายฝนเนี่ยเส้นสายจะคมมากนะครับ มีเส้นวิ่งบนพื้นเหรียญ คมชัดมากนะครับเดี๋ยวให้ดู มันต้องตะแคงนิดนึงนะฮะ เห็นไหม นี่ พื้นเหรียญนี่แบบคมมากนะครับ อ่า นี่นะครับ พื้นเหรียญเส้นสายคมชัดมาก อ่าเนี่ยนะครับเห็นไหม นี่ เส้นสายฝนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะครับ ดูตรงคอหลวงพ่อแดง นะฮะคมมากนะครับเส้น อ่าเนี่ยนะฮะ นะครับอ่าแล้วก็ ตรงคอเหรียญก็จะเป็นร่อง นะครับหูเจาะปิ้นๆหน่อย อ่าเนี่ยนะครับ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อเจริญนะครับคือน้องชาย เป็นน้องแท้ๆของหลวงพ่อแดงนะครับ นะผมพยายามให้ชัดหน่อยอ่า นี่นะครับคมชัดมาก เหรียญนี้เหรียญดีพิธีใหญ่นะครับ น่าสะสมน่าใช้มากนะครับดูตัวตัดนะ ตัวตัดหลวงพ่อแดงก็จะเป็นตัด บั้งใหญ่ๆหน่อยนะครับ เป็นร่องใหญ่ๆหน่อย มีตัดฉีกปลายนิดนึงนะครับ ตรงนี้เหมือนขอบสตางค์เลยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นบั้งเหมือนขอบสตางค์ อ่ะนะครับก็เบสิกเหรียญทั่วไปนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ นะครับ ออกในปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับออกวัดพลับพลา นะครับอันนี้ก็ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ นะฮะน่าใช้น่าสะสมมากนะครับ นะของเก๊ก็จะเหรียญก็จะบวมๆหน่อยนะครับก็เช่าหาก็ระมัดระวังนะฮะ ของเก๊เยอะมากนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นะขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ